ท้าดวล5เนี่ยตอนจะกดมันจะบอกอยู่
อืมแต่ว่าไม่เวลาเข้าไปแล้วไม่ขึ้นข้างใน
3อันนี้ของจริง ถ้าหัวใจ5ยังไก่อยู่แต่ถ้า3มาของจริง อันนี้ใครเซียนไปกดแล้ว
เดี๋ยว
ลงดัน80ครับแบบ5ลอง แต่ว่าถ้าคุยเล่นเข้ามาในดิสได้นะมาอยู่ได้แต่ลงดันกันอยู่ตอนนี้ส่วน
ผมนี่จะน่าจะนอนคนแรก
หลบดีๆอ่ะ ผมก็พลังไม่ห่างไม่ได้ห่างกับอาริก้ามาก 5,000 6,000 แต่ปัญหาคือผมเป็นเบสมาร์ทไง มันลด damage ครึ่งหนึ่ง แต่อาริก้าผมไม่รู้มันโดนเท่าไหร่แต่ละที
<laughs>
เดี๋ยวตรงนี้เซตไอ้ skill แบบมันชอบเอานั้นให้ นี่ผมว่าไม่
โอ้มาเป็นกลุ่ม
อันนี้น่าจะต้องไปสองสามอ่ะมอนมันน่าจะแรง
ไปคู่ไปคู่ ระวังไปเดี่ยวไม่ไหว
ดูดิขนาดตีห้าคนยังช้าเลย
ไปคู่ไปคู่
งั้นไปทางขวาแล้วกัน
ผมอยากดูตอนไอ้กบไฟนั่นดูว่ามันจะระเบิดแรงแค่ไหน
กบไว้ได้สองเปี้ยงหาย
<laughs>
เดี๋ยวผมกางโดมให้
ตอนนี้ตกไปแบบ อีจะไม่ยุ่ง <laughs> เดินไกลหน่อย
หลบดีๆหลบดีๆ อย่าว่าแต่กบไฟเลยไอ้หัวงูนี้ก็ได้เดี๋ยวตอนลูกแก้วมัน
อุ้ยตกใจตัวนี้โผล่มา
ตีตัวนี้ก่อนนะ
ถ้าเคลียร์ไม่หมดมันจะวอลแวร์ตอนตีบอส
ได้ เฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ย
เนี่ยถ้าเราได้ตีตัวหนึ่งมันก็จะเรียกมา
อ๋อไม่เป็นไรตรงนี้ ตีมอนตรงนี้ก่อนนะ มีคนส่งคนไปเปิดหีบสักคนสองคนก็ได้
อืม
เอามารวมตรงนี้เลยก็ได้ เปิดโล่เอา
ดูเลือดด้วย ระวังตาย
ได้ ยัดเลยเนี่ยตอนมีโล่เนี่ยเอามารวมกันเลย รู้สึกว่ามันเพื่อนจะได้ป้องกันด้วยนะโล่เบ็ดมาก
ขึ้นบัฟอยู่
จะให้ไปช่วยอะไรบอกได้นะเดี๋ยวเคลียร์ดันเสร็จเดี๋ยวไปได้ครับดึงได้
ฟาราเลสตีมอนอยู่
ผมว่าตัวพวกนี้มันตีเบานะผมว่ามีแค่ไอ้กบนั่นแหละที่เขาว่าโหด ส่วนบอสกับ บอสมันก็แรงใช้ได้นะเหมือนไอ้ตัว ยักษ์สองคนนั่นน่ะคือท่าที่มันเอาจิ้มพื้นเป็นล้านเลยอะ เกือบเป็นแสนเป็นล้านอะแรง แต่มันจะจิ้มก็ต่อเมื่อเราอยู่ใกล้มัน มีคนเปิดได้แล้วยังเมื่อกี้มันขึ้นแล้ว
เปิดได้แล้ว
ไปเข้าตรงกลาง
แต่ มันตีหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วแหละ
ไม่แน่ใจ
ถ้ามันมาค่อยแยกตีก็ได้
เออไปอยู่ทางแม่น้ำก็ได้หลบลูกแก้วพอตรงนี้
เนี่ย ออร่าอะไรไม่รู้ขึ้นตรงตัวด้วยอ่ะ
หลบลูกแก้วพอไอ้ท่าไฟอะไรพวกนี้เบามีลูกแก้วเท่านั้นอ่ะที่ดอกเป็นแสนรู้สึก ต้องยัด
มาแล้วลูกแก้ว
เนี่ยลูกแก้วเนี่ย ดอก150,000หลบนิดนึงอ่ะ เหมือนมันตามสักคนนั้นน่ะ คนที่มันตามวิ่งไปที่บ่อน้ำอ่ะมันตามคนนึง
<laughs> เออ ไปที่น้ำตกอ่ะ
ใช่
ไปยืนในน้ำตกเลย
ใช่ใช่มันตามคนเดียวหรอก คือคนที่มันตามวิ่งไปน้ำตกเว้ยส่วนคนที่ไม่ตามก็แค่หลบลูกแก้วนะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นผมโดนอะไรแรงๆนะ เลือดยังเต็มหลอดเต็มแม็ก
เหรอตอนนี้เราติดไอ้นั่นแล้วนะติดร้อนอ่ะ เลือดลดเรื่อย
ผมโดนแล้วบูท20,000 20,000เนี่ย
โอเคตายแล้วติดร้อนไปอยู่ในน้ำแข็ง
ๆใช่ใช่ติดร้อน
โอเคเนี่ยมันตามใครไม่รู้ลูกแก้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เหมือนจะตามใครไม่รู้ ติดร้อนไปอยู่ในนั้นน้ำแข็ง
ลง ลงน้ำ
หรือไม่ก็ลงน้ำก็ได้ ลงบ่อน้ำอ่ะมันมีบ่อน้ำอยู่อ่ะกระโดดไปอ่ะเผื่อดีขึ้น
ไปยืนตรงหน้ามันเผานั่นแหละ <chuckles>
โอเคเหลือตัวสุดท้ายแล้ว ต้องเอาฮิวมาด้วยจริงๆมาไม่มีฮิวไม่มีอะไรโหด อันนี้ทำไง ลงน้ำนะ
หลบไป
รู้สึกลงน้ำได้ไหมเนี่ยเห็นไหมผมว่ายน้ำได้
ได้ลมก็ได้
ใช่ระวังตายนะเสียหัวใจฟรีนะ มันเผาจนกว่าประตูจะเปิดใช่ไหมโอเค เข้าใจแล้ว
อืมแล้วมันก็คัดซีน แล้วมันก็ใบไปที่เฉียงเฉียง
อันนี้เดี๋ยวต้องเปิดโล่ดีๆอยู่ในโล่ระวังนะ หรือไม่ก็อาริก้ากดหายตัวไปเลยรู้สึกน่าจะไม่โดน damage มัน
โดนค่ะ
ถ้าโดนก็ตายผมไม่รู้จะช่วย
แต่หายตัวมันมีไอ้ตรง skill อะค่ะมันสามารถตั้งให้เป็น ลด damage 50%ได้แต่ก็ยังเข้าอยู่ดี
เฮ้ยได้ของดี เมื่อกี้ งั้นไปจริงๆต้องเซตไปในนั้นอ่ะเซตเป็นลงดันอ่ะคือพวกให้ตัวเองถึก
ไปยืนรอ
ๆโอเคไปยืนที่เดิม
พร้อมแล้วบอก
ใช่เพราะมันวิ่งเร็วรู้สึก
เดี๋ยวจะได้ลาก
เราเข้าไปเราต้องเปิดโล่ถ้าเราจะเข้าไปบุกมันตรงนั้นอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
คือผมเข้าไปต้องเปิดโล่ต้องอะไรเลย
เพราะว่าเวลาเกิดเราจะไปเกิดหน้าตรงนั้นไงถ้าไปตีตรงนั้นคือไม่มีโอกาสได้ฟื้นอ่ะ
คือเราตายตรงไหนก็เกิดตรงนั้นเหรอ
ไม่ไม่ตายตรงนี้เราจะไปเกิดประตูหน้าถ้าเราไปตีตรงหน้าคือแบบเหมือนไปตีกันตรงจุดเกิดอ่ะมันใจนั่นเสียดาย
อ๋อลองดูนะ เดี๋ยวกด skill เตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวมันกด skill ไม่ทัน ผมประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมเปิดให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
แรงนะ แต่อยู่ได้ประมาณ3วินะ ไหนวะ
มาแล้วนี่
โอเคผมเปิดโล่แล้ว ไม่เคไม่ตายผมยัดแล้วตอนนี้มันจะอีก5วินับไว้เลยหลังจากนี้5วิมันจะบุ้มอีกทีนึง ถ้ายัดทันเราก็จะไม่โดนมันบุ้มเนี่ยมีฮิวมีอะไรยัดไปเลยอีก5วิ
ใช่
พอ5วิครบก็ออก ไม่ก็ยัดต่อไป
อย่าต่อไป
ก็5วิอ่ะเนี่ยพอมันบุ้มอีกทีนึงเราก็ต้องรีบตีมันอ่ะเพราะว่าอีก5วิมันจะบุ้มอีกทีนึง เชียร์แล้วไงผมโดนสตัน
โดนสตันแล้ว
ตีมันหน่อยตีมันหน่อย ไทยมะ ตายเป็น1คนแล้ว
ตายยัง
แต่ผมตาย1ลากไปเหลืออีกตัวหนึ่งรู้สึก มันมีเกาะ <laughs> ทีไม่ทัน ยืนฮิวก่อนนะ
ตายแล้ว
ยืนฮิวก่อน กบถ้าไม่ใช่กบ
มีเกาะมันมีเกาะ
ถ้าไม่ใช่กบไฟไม่เป็นไรอะ เดี๋ยวผมไปตีกบไฟให้ยืนฮิวก่อนนะให้เลือดเต็มก่อนให้ตีไม่ต้องรีบ ตีตัวนี้ก่อน
ตายแล้ว
โอเค
ตายแล้วไหมตายแล้ว
มันอยู่ที่โมอ่ะทุกคนตายไปหัวใจหนึ่ง
เดี๋ยว เอาชนะไฟ กบไฟเข้าสู่อ๋อโอเค แล้วก็เสียไปตัวหนึ่งโดนดึง
ใช่เมื่อกี้พลาด
ติด
ตกไป
ไปตัว
ตัวหนึ่ง
แล้วลากลงน้ำไม่ได้เหรอ
หนึ่ง ฮะ
ลากลงน้ำอ่ะน้ำดับไฟอ่ะ
เออไม่แน่ว่ะ
ไม่เคยลากลงน้ำแต่รู้สึกว่าเราจะใช้
แล้ว
skill ไม่ได้นะ ใช่ไหม
ต้องลองดูอะว่าเราลากมันลงน้ำแล้วเกิดอะไรขึ้นแบบพวกเราอยู่ในน้ำอะแล้วมันจะบึ้มได้ไหม
เพราะที่โดนสายฟ้าอะ
ใช่ เราต้องคิดด้วยเผื่อมันจะดีขึ้นอะ
ลงน้ำ
เมื่อกี้เราทำโหดแล้วนะทำดีแล้วแต่ว่าแค่มันยังไม่พร้อมนิดนึงเองเพราะว่าหลูมัน5วิอีกทีหนึ่งอะ โล่เสร็จฮิวสู้ฮิวสู้เสร็จก็จบอ่ะ2ลูปนั่นแหละ เสียหัวใจไปดวงหนึ่งแล้ววะ
เหมือนกัน
แต่บอสคู่นู้นเหรอ อันนี้ไฟมันเผาแรงแล้วสิ300,000เฮ้ยไฟเผาแรงนะ
ใช่ใช่อย่าไปลุย
ยืนนิ่งๆก่อนไฟเผาแรงมากดอกละ300,000 รัวๆ
เมื่อกี้ ยืนติดมุมแย่เลย
เกือบแล้วนะยืนให้ฮิวก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก20วิ
หิ หินด้วย หินก็แรง
แรงหมดนะไอเนี้ย เอาติด What รอแป๊บนึง เหยียบไว้ให้หน่อยคนที่ไปถึงอ่ะเหยียบไปนั่นแหละมันจะหยุดกลไกทั้งหมดแล้วเพื่อนจะไปเร็ว เหยียบไปที่มันเป็นคล้ายๆแบบกลไกไฟอ่ะใช่ไหม
ใช่
แต่หินยังมีอยู่แต่ไฟนั้นหาย โอเคเห็นไหม ส่งคนไปคนหนึ่งพออันนี้เตรียมบลิงค์นะฮะ เตรียมบลิงค์พามันไป
วิ่งไปเลย
หนีมันไป
อุ้ยแข็ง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 
มันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็ว กลางโดมละยัดเลย หลังโดมหมดนั่นน่ะฮิวสู้อ่ะ เหมือนมันจะถึกกว่าเดิมตัวนี้
แต่ไม่ยากหรอกมันมีไอ้ลูกปั้นนี้ช่วย
แต่คิดว่าเหมือนมันมีเงื่อนไขบางอย่างเว้ยไอ้กบไฟใครก็ได้นั่นแหละต้องลองพามันลงน้ำดู ว่างๆลองไปเล่นดู ถ้าลงน้ำมันตายอ่ะโคตรง่ายเลยเว้ย เหมือนกับตรงเนี้ยมันจะเป็นแข็งอ่ะ มีใครมาเปิดไหม ผู้เชี่ยวชาญมาเปิดนะฮะ ใครจะลองเปิดก็ได้นะไม่ยาก
<laughs> ไม่ยาก ไม่ยาก
คนพูดอะบอกก่อนเปิดก่อน
คนพูดแม่งขนาดประตูแรกยังไม่ผ่าน 2-1 สลับตำแหน่งปืนพกกับปืนไฟรู้สึกเอาอะไรมาใส่ก็ได้นะ ปืนพกกับจุดไฟได้อยู่ต้องเอาอย่างอื่นมาใส่ เอามาใส่ให้ได้3ก่อนผมว่าน่าจะง่าย เนี่ยแล้วก็สลับจากตรงเนี้ย
ปืนพกหน้ากากปืนจุด
ใช่บอกเข้าไปในไมค์ได้นะ
แสดงว่าตรงกลางต้องเป็นปืนจุดไฟ
ใช่
แล้วหน้ากาก กับอันนั้นก็ต้องสลับกัน ก็เป็นหน้ากาก ปืนจุดไฟแล้วก็ปืนพก
สลับอีกนิดเดียวนั่นแหละหน้ากากปืนจุดไฟปืนพก ครั้งสุดท้ายอ๋อมันมีจำนวนครั้งด้วยมันต้องคิดนี่หว่า
แต่มันแค่6 ครั้ง
ใช่ไม่งั้นมันจะสลับใหม่ ใช่มันแรงมากไอ้ท่าปักดาบอะแล้วไม่รู้ว่าเงื่อนไขอะไรมันถึงปักดาบแต่เท่าที่สังเกตคือตีใกล้มันมันจะปักดาบก็ต่อเมื่อมีคนแบบมันตามมาถึงคนนั้นอะ แล้วมันก็จะปักดาบ
เอากล่องก่อน
เร็วด้วย
จะเอากล่องก่อนก็ได้ แต่กบไฟน่าลองเผื่อน้ำช่วยอะไรเราได้ ที่มันปักดาบหรือเปล่าเอาเวนตก ต้องไปหลายๆคนเราจะได้กระโดดนั่นแหละ เผื่อคนตกจะได้ไปกระโดดแทนเพราะยังไงมันก็ตกอยู่ละ
ได้แล้วค่ะแล้ว
โอเคเห็นไหม พื้นมันอะสังเกตพื้นมันดิมันช่วยอะไรเราไหมหรือว่ามันแค่เป็นกราฟฟิตี้โง่ๆ
น่าจะเป็นแค่กราฟิกโง่
เฮ้ยมันตามคนหนึ่งแล้วไป
ทำไมมันตามพีพียังไม่ทันตีเลย
มันตามแล้วมันตามแล้วเฮ้ย ตีตัวหนึ่งก็ได้ระวังมันปักดาบมันตามถึงคนนั้นมันจะปักดาบรู้สึกมันตามคนที่ตีมันอะ
ๆใช่
นั่นไงมันปักหนึ่งครั้งแล้ว
เมื่อกี้เดินไปถึงมันเหมือนบอสมังกรอยู่ตรงที่ว่าเดินไปถึงสะพานแล้วมันก็ไม่ตีต่อ
ใช่ ใช่
โอ้โหแรงแรงแรง
ใช่ใช่ท่านี้หลบนะ ท่านี้หลบ อย่าให้มันปักดาบพอถ้าแดงๆพวกนี้ไม่เป็นไรรู้สึก แต่เมื่อไหร่มันปักดาบแรงมากเนี่ย400,000เนี่ย มันจะตายเอาเนี่ย ทำไงวะเนี่ย
ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่มันตีทุกครั้งที่มันทุบพื้น
โอ้โห
เปี้ยงจะหายละ
หลัง จากทุบพื้นมันจะกระทืบพื้น
พี่เหลือขีดเดียวตายแล้ว
หนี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 ก่อนหนีก่อนมันปักดาบระยะใกล้ ตอนนี้ผมตีมันก่อน
เราไม่รู้ว่ามันจะปักษาตอนไหนอ่ะ
มันได้มีบอกผมรู้สึก
เอ้าโหมันวิ่งมาเกือบถึงสะพาน
ใช่
หลังตีหลังตีหลังจากที่มันตีอ่ะมันจะกระทืบพื้น
ยืน ใช่ใช่หลังจากมันตีครั้งหนึ่ง
สังเกตดิ
หลังจากมันตีครั้งหนึ่งมันจะปักดาบครั้งหนึ่งและ5 วิมันจะมีโอกาสปักดาบครั้งหนึ่งต้องตีหนีตีหนี
ใช่
ใช่ ใช่ใช่ใช่หลังมันฟาดสีเขียวๆมันจะปักดาบครั้งหนึ่ง
ตัวไหนเลือดน้อยเอ้ยเลือดเยอะอะค่ะจะไปตี
อืม
ตัวนี้เดี๋ยวผมดูให้ตัวนี้อ๋อมันปักดาบแล้วนะนี่อีก5 วิอีก5 วิมันน่าจะไม่ปักดาบ หรือมันก็ตีอ่ะตัวนี้เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวมันจะปักดาบตัวหนึ่งออกห่างก่อนก็ได้ตีตีแล้วออกห่างก็ได้ไปฮิวก็ได้ไปฮิวในที่สะพานก็ได้ ไปยืนรอที่สะพานก็ได้ ต่อมานู้น
ตัวอันนี้ตัวที่พีทตีอยู่เหลือหลอดเดียว
นี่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 ใช่ใช่หนีมาก่อน ผมก็เข้าไปไม่ได้ถ้ามันปักเดี๋ยวตายทีเลยทีเดียว
โอ้ย
เห็นไหม400,000นี่เดี๋ยวผมอัดตัวนี้ก็ได้ เอ้ยมันตามตัวนู่น โอเคมันปักระยะใกล้
โอ้ยตาย
ระยะใกล้นะ ไม่ใช่ระยะไกลระยะประมาณสีแดงรอบมันอะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะปักดาบพอมันฟาดสีเขียวๆมันจะปักดาบ
ประมาณ ประมาณสองบิงอ่ะ
ใช่พอมันฟาดสีเขียวๆมันจะปักดาบ ดูง่ายๆเลยเนี่ยพอฟาดสีเขียวปุ๊บมันจะปักดาบครั้งหนึ่ง ดุ่มแค่นั้นเอง
มันหิวเลือดขึ้นอ่ะเมื่อกี้
ใช่เพราะเราไปวิ่งไง วิ่งกลับไปฮิว
ใช่สวยแล้วไง มันจะปักดาบอีกตัวหนึ่งนะนั่นน่ะมันจะปักดาบอีกตัวหนึ่ง อยู่ใกล้กันไม่ได้ว่ะรู้สึก มันจะปักดาบไปแล้ว ผมออกมา
อีกตัวหนึ่ง
โอเคโอเคมาลุมตัวนี้เลย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัวนี้มาลุมเลย
10 วิ
ยอมลุมเลยมันปรับ5วินานประมาณ5วิ โอเคตายคู่
เออ
เหลือหัวใจกันเท่าไหร่ไอ้บอสนี่ดีๆนะ
เหลือสองค่ะ
สองเหลือสอง
ผมก็เหลือ2ดีนะหลบดีอยู่เมื่อกี้
เหลือหนึ่ง
อันนี้จริงๆถ้าเราจับแม็กมันดีๆไม่ยาก
ทุกครั้งที่มันฟาดอ่ะมันจะ
โอเค
ฟาด
เกลียดไอ้เก้าอี้
กระทืบ
1
ดนตรีอย่างเดียวนั่นแหละตัว
ใช่
มังกร
ฟาด1ปักดาบ
ใช่
ถ้าอยากจะแยกทีม3-2ไปฆ่ามันก็ได้คือตีตีหนีตีตีหนึ่งฟาดฟาดแล้วปักดาบ ไอ้นี้ <laughs> ไอ้นี้ ไอ้นี้รู้สึกว่า
<laughs>
เก้าอี้ดนตรี
นั่นแหละ ถ้าเป็นไปได้ก็หนีไปที่นั้นก็ได้นะลองดูแล้วกัน
ตีแล้วก็วิ่งหนีมาก็อย่างเงี้ย
ใช่ ไปจำตำแหน่งที่คิดว่าจะไม่มีใครแย่งเราอ่ะเออตีหนีไปอย่างนี้ก็ได้
แต่มันแค่ช้าหน่อยไม่เป็นไรหรอก
ใช่อย่าให้ตายให้ช้าไม่เป็นไรเรามีเวลาตั้ง10อยู่นาน มันตามแท้งตอนนี้
งั้นพี่จองสีชมพูตรงมุมนี้แล้วกันนะคะ
เออ
จองเป็นสีสี
หลบนะมันมีท่าอ๋ออันนี้ไม่มีอะไร
ฟองน้ำแต่ละอันมัน
โอเคมันตาม
ฟองน้ำมันมีสีต่าง โอ้
ตีไปตีไป
โห
ตีไปอันนี้มันทำอะไรไม่รู้หลบนะ
ทุบทุบ
201,000 อันนี้หนีหนีหนีมันพ่นไฟ
อันนี้พ่นไฟค่ะ
อันนี้พ่นไฟ
หลบนะแรง201,000มันฟาด เพิ่มมาเท่าหนึ่งจากเมื่อกี้ ถ้าท่าที่มันปล่อย meteor หนีเลยนะ
เมเทโอ
ใช่มันจะปล่อยทั่ว map ล่าให้มันเดินไปมาไปมาก็ได้เนี่ยเหมือนมัน หลอนๆนะ <laughs> งงง ทำอะไรวะ พยายาม
หลอดหกหลอดห้า
ใช่ เตรียมจองลูกแก้วด้วยนะดูด้วย รู้สึกมันจะมา
สีฟู ของพี่สี
หนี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  meteor meteor วิ่งวิ่งเฉยๆไม่ต้อง
มาแล้วไปไป
blink นะวิ่งหลบวิ่งหลบ รอไปเอามุมนู้นคนนึงเอาพีทเอาตรงนี้ไหมเดี๋ยวลองไปเอามุมนู้นคนนึง
ของพีชสีชมพูเนี่ยไอ้ตรง
ใช่ใช่ผมเอาสีเขียวมุมนู้นหลังบอสเลย
ที่หายแล้ว พีชตาย
โอเคเข้า bubble
ไปเอาสีชมพูก็ได้
เข้า bubble ได้อยู่
โอ้ยพี่จะหนีทันไหมเนี่ยเกิดตอนนี้พอดีเลย
อยู่ไม่ต้องเข้ามาถ้าเกิดตรงนั้นไปอยู่ที่สะพาน
ใช่พี่กำลังวิ่งหลบมาทางสะพาน
เลยวิ่งไปที่สะพาน โอเค bubble หายแล้วระวัง meteor ด้วยพอเราเกิดมาโอเค น่าจะหลุดสุดท้ายแล้วถ้าผ่านก็ผ่าน
เมเทโอ
ใช่ รู้สึกว่าหลัง bubble สุดท้ายมันจะยัด meteor
ใช่ประมาณหนึ่ง
ไปนี่ทางนี้หลบอะไรไม่รู้200,000เดี๋ยวผมไปเอาสีเขียวฝั่งนู้นก็ได้มันเกิดที่เดิมอีกแล้ว เฮ้ยท่านี้อะไรไม่รู้
อันนี้มันโดด โดดโดดโดด
หลบนะโดดหาคนหนึ่งคน ยัดเลยยัดเลยมีเวลาอีก 9นาที
น่าจะโดด น่าจะโดดคนไกล
อันนี้อะไรไม่รู้กระโดดอีกแล้ว โอเค
โอ้ย skill cooldown เวนละไปโดด
อะไรไม่รู้กระโดดอีกแล้วหลบหลบหลบ เห็นพื้นสีแดงๆไหม
อืม
มันกระโดดได้
เห็นแล้วแต่พีทหลบไม่ทัน
โอเคหลบไป
พ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟมั้ง
พ่นไฟหลบ
ยังยัง
ถ้ามัน หน้าสองขามันพ่นไฟนะ
รู้สึกตัวมันติดไฟว่ะ
ใช่ใช่ยก
โอเคไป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 เข้ากลางเข้ากลางมันเข้ากลางเหลือ3หลอด ผมเปิดโล่ยัดกับมันอยู่ตอนนี้ ไอ้มังกรไก่เนี่ยผมว่าไก่แน่นอนนะตัวเนี้ย ไม่ไก่ก็แมว หลบท่าอะไรไม่รู้
ทุบทุบ ทุบทุบ
200,000 แสนกว่าโอเคแท้งโดนเบาแต่ต้องตีด้วยนะ แท้งโดนเบาแต่มันครึ่งหลอดแล้วแต่เลือดมันอันนี้หลบหลบท่าอะไรไม่รู้
พ่นไฟพ่นไฟ
หลบ
โอ้ยแม่พระเจ้า
กดอมตะนะ
เรียกแม่
เหลือ2หลอดว่ะ
เฮ้ยยืนฮิวก่อนไม่ไหว
ใช่ใช่ใครหัวใจ
จะรอ
อ้าว
เหลือหนึ่งต้องยืนฮิวก่อน
จะรอก่อนก็ได้
เดี๋ยว
หลบนะผมลากอยู่
แปด แปดนี่ไปเอาละค่ะถือว่ารอเกิด
ไม่แน่ใจหลบหลบหลบผมก็จะตายแล้ว
เนี่ย
ไม่ต้องรีบเรามีเวลา8นาน
มายืนฮิวก็ได้
เราต้องแบบใจเย็นๆนะ โอเค
เนี่ยมายืนฮิวก็ได้
ยืนฮิวไปก่อนนะ
สบาย
ไม่งั้นตายนะ
<chuckles> เออ
รู้สึกว่า damage จะไม่ทัน
หมดเดทเลย <chuckles>
หมดแดชเขาหลบไม่ได้
ใช่บางที <laughs> จะหลบ
รู้สึกว่าตี
หลบไม่ทัน
ไม่ทันรู้สึกตอนนี้โอเคได้อยู่หลอดสุดท้ายแล้ว รอเข้า bubble
พีทไม่เหลือชีวิตแล้วนะ
มันน่าจะ Meteor แล้ว
ไม่เหลือหัวใจละ
หลบให้ดีอ่ะหลบให้ดีอ่ะ อันนี้ Meteor พยายามหลบดี
ไอ้ท่านี้พีทขอไปหลบไกลๆได้ไหม
ๆได้จะหลบที่ไหนก็ได้อันนี้ตามสบายเลย Meteor นี้มันมีพื้นไฟด้วยนะพยายามอย่าวิ่งเข้าไป
กำ
เห็นไหมว่าพื้นมันเป็นไฟ
เราจะวิ่งเราช่วย
พีทตายแล้วเพราะว่า
ใช่ มีใครยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย
มันมีวงตรงเดอะแฟตด้วย
เรา
ไป bubble โมเอาอันนู้นก็ได้เดี๋ยวผมไปเอาสีม่วง
ใช่เรานินจาอมตะอยู่แล้ว
โอเคโมเอาสีม่วง
มันที่ตายเพราะว่ามันขึ้นวงตรงเดอะแฟตที่เอ้ยตรงแฟตที่ตาย
ตอนนี้เหลือใครวะอ๋อเหลือ3คนอาริก้าดีๆอาริก้าความหวังหมู่บ้านไม้ไผ่ เหลือ3 damage ได้อยู่ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราโอเค
เอ้าโดนแล้วไม่รู้ตาย
ลงมาแล้วก็มีลูกไฟนะรู้สึกอ๋อได้
ลงมาแล้วมีลูกไฟรอบหนึ่ง
ตอนนี้ไม่มียัดเลย เลือดเราเต็มด้วย
เฮ้ยผม เนี่ย
มายืนให้กำลังใจค่ะ
ใช่เลือดเราเต็มด้วย
เก็บเป็น ไปลูก
ได้ยัดเลือดเราเต็ม เรียบร้อย ได้อยู่ไม่ยากเลย สบายทีนี้ เหลือ2หัวใจสบาย มีกบยากกว่าอาริก้ายังมีชีวิตด้วยนะสุดท้าย ได้อยู่ฮะถือว่าโหด
แต่เมื่อกี้เกิดมารอบสองอ่ะอยู่ดีก็ นอนเลย